สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับอยากจะมารีวิวตัว Acer นะครับ Nitro ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ไอ เจ็ด Gen สิบ นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ นะครับ ชื่อรุ่นก็อยู่บนชื่อคลิปแล้วนะครับ ชื่อรุ่นของตัว Acer ตัวนี้นะครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาบอกข้อเสียของมัน สาม ข้อนะครับ ที่ผมลองใช้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วเนี่ย ข้อดีมันก็มีเยอะนะครับ แต่คราวนี้ข้อดีหลายๆคลิปหรือหลายยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยก็พูดไปแล้วนะครับ ว่าข้อดีมันมีไงบ้างนะครับ คราวนี้ผมไม่พูดถึงข้อดีมันแล้วกัน พูดถึงข้อเสียมันกันนะว่าข้อเสียมันเป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้มาหนึ่งเดือนนะครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับ ไอตัว touchpad เนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางนะครับ touchpad อ่ะมันไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่อยู่ตรงกลางแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันไม่อยู่ตรงกลางเนี่ย เวลาเราเล่นเกมเนี่ย เนี่ย อย่างเช่นผมเล่น Dota ทู เนี่ย หรือ Dota เนี่ย มือเนี่ย จะจับ skill ตรงนี้ใช่ไหม item ของเนี่ย แล้วแขนเนี่ย มือเนี่ยตรงเนี้ย มันไปโดนเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วเมาส์ touchpad มันก็เลื่อนไปด้วย แต่มันก็มีวิธีแก้นะครับ แก้โดยการปิด touchpad ไปนั่นเองนะครับ แต่บางทีเราเล่นไปด้วย แล้วก็สลับหน้าจอไปเพื่อจะทำงานด้วยอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นข้อเสียนิดนึงนะครับ แต่ที่จริงแล้วถ้าใครเล่นก็ปิด touchpad ได้ แต่คราวนี้ผมอะเล่นไปแล้วก็ทำงานไปด้วยไง หมอบแท็บออกมาทำงานด้วย มันก็เลยแบบมือไปโดนอย่างเงี้ย หงุดหงิดอะใครจะมานั่งกดปิด touchpad ทำงานไปเล่นไปนะครับ นี่คืออย่างแรกนะครับ ข้อสองก็คือนะครับ ไอตัวระบายพัดลมมันอยู่ตรงเนี้ย อันหนึ่งตรงเนี้ย แล้วเมาส์มันจับอย่างเงี้ย มันก็ร้อนอะนึกออกไหมมันร้อนอะขนาดจับอยู่ตรงนี้ยังร้อนเลย เนี่ยไกลเนี่ย คือแบบไกลมากเลยเนี่ย ไกลขนาดนี้มันก็ยังร้อนแบบ มันร้อนอะคือทำไมมันต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย รู้รู้อยู่ว่าเมาส์มันต้องจับตรงเนี้ย แล้วแบบมันร้อนอะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย เห็นไหมพัดลมมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมันร้อนแบบ คือแบบร้อนเลยแหละนะ ร้อนเอาแบบได้เรื่องเลย ร้อนอ่ะนะ นี่คือข้อเสียข้อที่สองคือระบายความร้อนไม่มีอยู่อันนี้อันหนึ่งทางขวามือที่ต้องจับเมาส์เนี่ย อย่างที่สามนะครับ ที่เจอที่ผมว่ามีข้อเสียนะครับ ที่ผมไม่โอเคนะคือ ความร้อนมันร้อนจัดเกินนะครับ เนี่ยจับตรงเนี้ย คือแบบโอ้โหมันมันจะร้อนขนาด ถ้าผมมีสองเครื่องนะครับ อีกเครื่องนึงเป็น ASUS TUF นะครับ ASUS TUF น่ะมันไม่ร้อนขนาดนี้ครับ โอ้มันร้อนแบบร้อนเกินนะครับ แต่ถ้าเทียบแบบ ASUS TUF เนี่ย คือพัดลมมันเสียงเบานะครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อย ขอแยกมันอีกทีนะครับ ข้อ มันก็ พัดลมมันเบากว่าตัว ASUS TUF นะครับ แต่ นี่เราพูดถึงข้อเสียของมันก่อนนะครับ ตัว Acer ในตัวเนี่ย โอเคไหมเร็วแรงนะครับ แจ๋วเลยคีย์บอร์ดไฟสวยมากนะครับ สรุปเลยครับ ข้อแรกคือ touchpad มันอยู่ตรงเนี้ย ไม่อยู่ตรงกลาง แล้วเราเล่นเกมแทนที่อยู่ตรงนี้ เออ ถ้ามันอยู่ตรงขวามือไม่ไม่ว่าอะไรเลยนะ มันอยู่ขวามือเนี่ย เพราะเราก็จับเมาส์ตรงนี้อยู่แล้วอ่ะ มือข้างนี้เราเล่นเกมก็จับ skill ตรงนี้อยู่แล้วนะ อ๋อเซ็งเลย ข้อที่สองก็คือ พัดลมระบายอากาศอยู่ด้านขวามือต้องจับเมาส์แล้วก็พัดลมจับไกลๆยังร้อนเลย ข้อสามก็คือร้อนเกินอ่ะผมว่ามันร้อนแบบ มันร้อนอะไรขนาดเนี้ยนะมันร้อนเกิน นะนี่ก็เป็นข้อเสียนะครับ ที่ผมสัมผัสนะครับ นอกนั้นก็ดีเยี่ยมหมดนะครับ ดีเยี่ยมหมดเลย นะครับ